ผมว่าหลายคนเนี่ยรู้จัก TikTok Affiliate แล้วเป็นการแบบให้นายหน้าเนี่ยไปโปรโมทสินค้าใน TikTok ถ้าเกิดเราเป็นคนขายของเนี่ยมันก็ถือว่า work จริงป่ะ จากที่เราเนี่ยต้องจ้างหรือว่าโฆษณาเนี่ยให้อินฟลูเอนเซอร์เนี่ยไปโปรโมทสินค้าเราเอง เราก็จะได้ยอดขายเพิ่มขึ้นด้วยใช่ป่ะ แล้วก็แบ่งค่าคอมมิชชั่นให้เขา มันก็เป็นไอเดียที่ดีเนาะ คือแล้วถ้าเราเป็นเจ้าของสินค้าไม่ใช่อินฟลูเอนเซอร์เนี่ย แล้วเราอยากจะให้อินฟลูเอนเซอร์เนี่ยโปรโมทสินค้าของเราเนี่ย เราต้องทำยังไงบ้าง คือผมยังไม่รู้เลย แต่ว่าถ้าเกิดทำได้เนี่ยคงจะดีมากเลย มีคนมาช่วยขายจริงป่ะ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันว่าเราเนี่ยจะแบบให้อินฟลูเอนเซอร์เนี่ยโปรโมทสินค้าของเราได้ไงเนาะ ก่อนหน้านี้เนี่ยใน Lazada หรือว่า Shopee เนี่ยผมเคยทำแล้วนะ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะอยู่ในพวกแบบการโปรโมทอย่างเงี้ย โปรโมชั่น เราลองมาดูแล้วกัน แคมเปญมาลองดูแคมเปญสินค้าร้านค้า แคมเปญ live stream ข้างล่างก็เป็นแนะนำ อันนี้มันก็น่าจะเหมือนแบบแคมเปญที่เขาเนี่ยมี 8877 อะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ มันก็ไม่ใช่นะตรงเนี้ย ลองตรงนี้แล้วกัน แคมเปญสินค้าร้านค้าลองเข้าไปดู อันนี้ก็ไม่เกี่ยวอีก อันนี้ก็คือเป็นของเราเองที่เราจะสร้าง ใช่ปะเนี่ยมีสินค้าที่ลงทะเบียน ก็เหมือนจะไม่ใช่อีกมาโผล่หน้านี้อีก เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยไม่ใช่ละ ลองออกไปใหม่ แคมเปญ live stream อันนี้ก็ไม่ใช่อยู่แล้วป่ะ เพราะอันนี้เหมือนเวลาเราจะทำไลฟ์เนี่ย แล้วเราเนี่ยมาเพิ่มสินค้าตรงนี้ได้ คือมันก็ไม่ใช่อยู่ดี แล้วตรงไหน เครื่องมือโปรโมชั่นเหรอ ลองไปดูซิ ส่วนลดสินค้า flash deal ยิ่งซื้อยิ่งคุ้ม คูปอง bundle deal ของแถม ส่วนลด คือมันก็ไม่น่าจะใช่หมดเลยนะ อันนี้มันเป็นเหมือนแบบโปรโมชั่นที่เราเนี่ยจะจัดของเราเองอยู่แล้ว แล้วมันตรงไหนได้บ้างเนี่ย เรามาตรงนี้แล้วกัน จัดการผลิตภัณฑ์ไปที่สินค้าดู ตรงไหนวะ นี่ก็ไม่มีปุ่มอะไร เพิ่มสินค้า เฮ้ย เนี่ย เห็นปะ Set Affiliate เฮ้ย มันน่าจะใช่นี้ เพราะว่ามันคือ Affiliate TikTok ใช่ป่ะ ก็คือ Set Affiliate อ๋อ โอเค โอเค ได้แล้ว ได้แล้ว คือเนี่ย เป็นปุ่มนี้แน่นอน แล้วทำไงก็คือ ถ้าเกิดเราไม่เลือกสินค้า เราจะเซตไม่ได้ อ๋อ แปลว่าเราต้องเลือกสินค้ามาก่อนใช่ป่ะ สมมติเลือกสินค้าตามนี้ ก็ไม่ได้อีก ทำไมอ่ะ อ๋อ อาจจะเป็นสินค้าที่ถูกระงับ ลองเป็น2อันนี้แล้วกัน โอเค ไม่ถูกระงับได้เว้ย ก็ลองดู Set Affiliate กำหนดค่าคอมมิชชั่นที่จ่ายให้พันธมิตร อ๋อ ก็คือนายหน้าก็คือ partner นั่นเองนะ แล้วก็อัตราค่าคอมมิชชั่น ก็คือเราเลือกสินค้าตามนี้ แล้วเราก็เซตค่าคอมมิชชั่นเลย ว่าเราเนี่ย จะให้ค่าคอมมิชชั่นยังไง อ๋อ แล้วก็คือจะเป็นคุณจะจ่ายค่าคอมมิชชั่น คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ของราคาขาย อ๋อ ก็คือขายได้เท่าไหร่ เราให้คอมมิชชั่นโดยการเซตตามนี้ อยากจะให้ 5% 10% ก็ตามนี้ อ๋อ โอเค สมมติ 5% ใช้กับ2สินค้า โอเค อ๋อ โอเค กด Set Affiliate แล้วเนี่ย ก็จะมีขึ้นว่ากำหนดค่าคอมมิชชั่นแล้ว อ๋อ โอเค ให้เรารู้ว่าเรากำหนดค่าคอมมิชชั่นแล้ว ถ้ามีคนเอาสินค้าเนี้ยไปขายได้ เราก็จะเสียค่าคอมให้ 5% ผมคิดว่าถ้าเกิดเราเนี่ยไม่อยากจะให้ค่าคอมมิชชั่นอันเดียวเนี่ย มันจะทำยังไงได้บ้างเนี่ย เพราะว่าอันนี้มันก็เซตอันเดียวใช่ปะตามนี้ ถ้าเกิดเราเพิ่มสินค้าเข้ามาอีก อ่ะ สมมติว่าอันนี้ ก็ไม่ได้ เหมือนต้องกำหนดใหม่ปะ อ๋อ ใช้กับสินค้า4รายการ แต่ว่าเมื่อกี้มันมีแค่2 เราเลือกมาอีก2 อ๋อ โอเค ก็คือตรงนี้เป็นแบบทั้งหมดเลย เรามากดเลือกตามนี้ rate เดียวกันเท่ากันหมดเลย แล้วก็ถ้าเกิดอยากจะแบบกำหนดแต่ละสินค้าทำไง สมมติว่าอ่ะ2อันนี้เพิ่มแล้วกัน Set Affiliate นี่มีปุ่มนี้จัดการแผนเปิดปิด ลองกดเข้าไปดูซิโอเค ก็จะมีเป็นอันที่ผมเนี่ยเลือกมาก่อนแล้ว ตัวที่เลือกมา 5% หมดเลย แล้วก็เปลี่ยนแปลงได้นะ ทีละอัน อ๋อ สมมุติว่าเราเลือกเข้ามาแล้วกำหนดแล้ว แล้วเราอยากจะเปลี่ยนเนี่ย ก็น่าจะทำได้ตามนี้นะ สมมติเปลี่ยนเป็น3อ้าวทำไมไม่ได้อ้าวแล้วทำไง สมมุติว่าเราอยากจะแบบเปลี่ยนไม่ให้แต่ละอันเนี่ยมันเท่ากัน เพราะว่าต้นทุนสินค้ามันไม่เท่ากันจริงปะลองนี่ละกันจัดการผู้สร้าง อันนี้อะไรวะ ไม่เห็นมีอะไรเลย ค้นหา ลองอีกปุ่มแล้วกัน แผนเปิดรายการใหม่ แผนแบบเปิดรายการใหม่ กดเข้าไปดูซิ อ๋อ โอเค อันนี้อาจจะใช่นะ สมมุติเลือกสินค้ามา 4 อัน กดถัดไป โอเค อันนี้เป็นค่าคอมมิชชั่น อ๋อ โอเค เป็น 5 เป็น 3 เป็น 3 เป็น 10อ๋อ ก็มีค่าคอมมิชชั่นโดยประมาณขึ้นมาด้วย ถ้าเราเนี่ยขายของราคานี้ให้ 5% เสียเท่าไหร่ ก็นำเสนอแล้วบอกสร้างว่าทำไมจึงควรโปรโมทผลิตภัณฑ์นี้ อ๋อ ก็คือน่าจะเป็นเวลาที่นายหน้าเนี่ยเขาจะหาสินค้ามาโปรโมท ถ้าเราใส่ตรงนี้เขาก็จะเห็น เราต้อง upsell ให้นายหน้าเอาไปโปรโมทด้วยอะไรเงี้ย อ๋อ โอเคได้ แล้วก็มีอะไรเนี่ยตัวอย่างสินค้าฟรี เหมือนเป็น tester อะไรอย่างเงี้ยป่ะ แบบเราอยากจะให้พันธมิตรเนี่ยหรือว่านายหน้าเนี่ยแบบโปรโมทสินค้าของเราฟรีอ่ะ โดยที่แบบลูกค้าเนี่ยไม่ต้องซื้อ น่าจะมาสร้างตรงนี้นะ โอเคไม่เป็นไร เรายังไม่อยากให้ใครฟรีครับ <laughs> งบน้อย โอเค สมมุติว่ากำหนดตามนี้แล้วอ่ะ กดส่ง มีอันนี้ขึ้นมาใช่ป่ะเนี่ย อันใหม่ข้างบนเนี่ยต่างกันข้างล่างเนี่ย 5% หมดเลย 4 อัน แต่เนี้ย 10 3 5 3 เนี่ยตามที่ผมกำหนด เราเนี่ยมาทำอันอื่นก็ได้เหมือนกันนะ คือเหมือนแบบกำหนดแต่ละเซตไปอ่ะ อันนี้อาจจะเป็นแบบครีมนวดอะไรอย่างเงี้ย สินค้าแบบครีมทาผิวอะไรเงี้ย ต่างกันนะ แบบเรากำหนดเปอร์เซ็นต์ที่ต่างกันได้ อ๋อ ก็คือตรงนี้นั่นเอง โอเคได้แล้ว แล้วก็เนี่ยมันก็จะมาโชว์ตรงนี้ โอเค ได้ไอเดีย คือถ้าจะลบอันไหนออกไป ไม่อยากจะเอาเนี่ย ก็คือลบออกไป ก็จะหายไปใช่ปะโอเค ผมก็ได้คำตอบแล้วแหละว่าวิธีการกำหนดค่าคอมมิชชั่นให้นายหน้าเอาไปโปรโมทเนี่ยทำยังไง ก็คือมาที่ตรงสินค้าเลย เนี่ยตรงนี้ใช่ปะที่สินค้า แล้วเราก็เลือกสินค้าแล้วมาเซตตรงนี้ได้ set affiliate เซตค่าคอมไปได้เลย หรือว่าเราจะมาสร้างแบบเป็นกลุ่มก็ได้ กลุ่มนี้ค่าคอมไม่เท่ากัน หรือว่าเป็นสินค้าแต่ละเซตเนี่ยค่าคอมไม่เท่ากันยังไง ก็มากดได้ที่ตรงนี้ แล้วก็ set affiliate แล้วก็จัดการแผนเปิดปิดก็มาทำแบบที่ผมทำเมื่อกี้ การเซตค่าคอมมิชชั่นให้สินค้าให้นายหน้าหรือว่า Affiliator เนี่ยไปโปรโมทเดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีคนโปรโมทสินค้าผมหรือเปล่า ถ้ามีคนโปรโมทเดี๋ยวผมจะมาโชว์ให้ดูแล้วกัน มันจะต้องเสียค่าธรรมเนียมยังไง แล้วก็มีวิธีจัดการยังไงครับ ใครที่ให้นายหน้ามาโปรโมทสินค้าใน TikTok Shop ของเราแล้วเนี่ยได้ผลดียังไง มาคอมเมนต์ให้ผมรู้หน่อยครับที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะ แล้วถ้าใครเนี่ยที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ ถ้าใครอยากจะติดตามคลิปต่อๆไปเนี่ยกด Subscribe แล้วกดเครื่องหมายกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ตอนนี้ที่หน้าจอเนี่ยจะมีคลิปวิดีโอน่าสนใจขึ้นมากดดูได้เลยแล้วก็ไปเจอกันที่คลิปหน้าต่อครับ